โห โอ้โห คือไปเล่นตมจังซี่ลูก โอ้โห จำแทบไม่ได้นะครับเนี่ย อุ้ย เล่นตมครับ เมื่อเช้าฝนตกด้วย แดงก็ตามมาครับ ดูสิ พ่อจะดุไหมเนี่ย เออ น้องขวัญก็นึกว่าหายไปไหนนะครับ ดูพี่แดง นี่ครับ <laughs> เอาละ เอาละ เต็มที่เลยลูกเอ๋ย นี่ครับ นอนละ นอนละ อันนี้น้องควานผูกยาวนะครับ คือเขาจะเดินได้รอบๆเลย แต่ว่าเขาไม่อยู่ครับ เขาจะไปเล่นตม ของเล่นของเขาครับ มีเลนนะครับ มีโคลน แล้วก็มีท่อนไม้สักท่อนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของเล่นเขาละ โอ้ เราก็นึกว่านอนกลางวันครับ หายมองมา เห็นก็นอนเห็นเขานอนอยู่ ก็คิดว่านอนครับ น้องขวัญก็แอบดูตรงแท้งน้ำ พอเดินย่องเข้ามาใกล้ๆ อ้าว เล่นท่อนไม้แล้วก็เล่นตมครับ แบบจมเลย ผู้บอกเล่นกับผมไหม <laughs> เล่นคนเดียวเลยลูกอันนี้ ไม่เล่นด้วยละ ให้ขอดูหน้าชัดๆหน่อย อุ้ย